ครับ ตอนที่ผมนั้นถูกตำรวจนั้นนครบาลจับกุมนะครับ ว่าเป็นคนทำคดีเกี่ยวกับว่าการละเมิดพระมหากษัตริย์นะครับ ตอนที่มีการสอบเนี่ย กรมสุขภาพจิตเนี่ยมีตำรวจคนหนึ่งนั้นนะฮะ มีตำรวจนั้นเขาผมเล่าให้ฟัง ว่าเห็นภาพในตานะครับ เห็นภาพในตาเป็นภาพในหลวง ส่วนภาพในตากับในอากาศเนี่ย จะคนละรูปแบบกันนะ คือมันเห็นมาตั้งแต่เกิดแล้วครับ เห็นมาตั้งแต่เกิดตายแล้วก็ตั้งหลายครั้ง คล้ายการตายของผมเนี่ยตั้งแต่เด็กเนี่ย คล้ายการเปลี่ยนตัวครับนะคล้ายการเปลี่ยนตัวในการเข้า เหมือนตอนที่ผมถูกควบคุมผูกคอเสียชีวิตนะ คล้ายจะว่าเมื่อผมตายหมดลมหายใจเนี่ยคล้ายจะเป็นการเปลี่ยนตัวบางอย่างนั้นเข้ามาอยู่ในตัวผม เป็นตัวทดแทนอะไรประมาณนี้นะครับ คือมันเหมือนแต่เกิดแหละครับตายแล้วไม่รู้กี่ครั้งคล้ายการเปลี่ยนตัวพอผมมาได้ยินเนี่ย มันไม่ใช่แค่ได้ยิน นะมันเห็นตัวเป็นตัวที่อยู่ในตัวคน การควบคุมตัวที่อยู่ในตัวคน เราต้องแยกให้ออก บางทีคนด่าว่าเราเนี่ย นะถ้าใครไปเล่นยงเล่นยาจะหาว่าหลอนนะฮะ มันคือการสร้างตัวนะฮะมันคือการสร้างตัวทำให้คนนั้นหลอกหลอนระแวงนะครับ พอผมเล่าให้ฟังเนี่ยบอกว่าให้ผมเห็นภาพในตาในหลวงครับไม่รู้ว่าจริงไม่จริง นะผมก็ได้เล่าให้ใครฟังต่อใครฟังก็ตั้งเยอะนะครับ นะ จะมึนหัวนิดหนึ่งนะเพราะไปกินน้ำกระท่อม ไปกินน้ำกระท่อมสักนิดหนึ่งแล้วก็เวียนหัวเลยนะพอกินน้ำกระท่อมไปเสร็จเนี่ย มันช็อตในหัวครับ มันช็อตในหัวคล้ายใยแก้วครับ คล้ายใยแก้วมันช็อตกันนะ ใยผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรมันช็อตนะมันช็อตอยู่ในสมอง คล้ายเป็นตัวเส้นใยแก้วนะบางทีก็เกิดปฏิกิริยากับถ้าฝนตกเนี่ยถ้าฝนตกถ้าหัวข้างในผมช็อตเนี่ยมันจะมี มันจะสัมพันธ์กับฟ้าผ่านะ มันจะควบคุมฟ้าผ่าได้ผมไม่แน่ใจมันคืออะไรอยู่ในหัวนะ ไม่รู้ใครมาใส่เส้นอะไรก็ไม่รู้นะ พอผมเล่าให้ฟังผมได้ยินเสียงผมเห็นภาพในตาในหลวงนะ พอเล่าให้ฟังแล้วตำรวจที่จับผมเนี่ย หันหน้ามองกันแล้วก็รีบเดินออก พอรีบเดินออกเสร็จแล้วก็มีตัวพูดว่ามันกลัวนะสิอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีกรมสุขภาพจิตนะมีกรมสุขภาพจิตก็สอบก็พูดจาไม่เพราะถามเซาซี คลื่นที่อยู่ในสมองในหัวเนี่ยมันก็เลยไหลเข้าไป พอไหลเข้าไปคล้ายจะแบบว่าไหลเข้าไปในหัวของกรมสุขภาพจิต คล้ายแบบว่าถ้าเจอเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งมีการร้องเรียน แบบผมเนี่ย ระบบที่อยู่ในตัวกรมสุขภาพจิตที่มีการไหลเนี่ยก็อาจจะไหลเข้าไปอยู่กับคนที่ได้ยินเสียง ดูซิว่ามันเป็น ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรผมจะต่อคลิปที่2ให้ฟัง